สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะ การงาน การเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วน รวมถึง วิธีการแนวทางในการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายนนะคะ ก็channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ค่ะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงทั่วไป การงาน การเงิน สุขภาพโชคลาภ แล้วก็ความรักบางส่วน ให้กับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นนะคะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะในการดำเนินชีวิต ดูเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เนาะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ เป็นไงบ้างเนาะ เข้าเดือนที่ 5 แล้วนะคะของปีนะคะ ยังสบายกายสบายใจกันดีอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันเนาะ การงาน การเงินนะคะ สุขภาพโชคลาภ ความรักบางส่วนนะ แล้วก็การทำบุญเสริมดวงข้อควรระวังต่างๆ ในเดือนพฤษภาคม 2564 ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่บอกคำทำนายออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกไพ่ใบแรกตำแหน่งตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ The Magician นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ไพ่ใบที่2นะคะ ได้เป็นไพ่7เหรียญค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ 2ดาบค่ะ The Moon นะคะ 4ถ้วยค่ะ เด็ดนะคะ 10ดาบค่ะ และเป็นไพ่ สรุปนะคะ ได้เป็นไพ่6ไม้เท้าค่ะ หน้าไพ่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ มีไพ่เสียขึ้นมาก็จริงแต่ว่าอยู่ในตำแหน่งที่หมายรู้สึกว่าสิ่งที่มันประเดประดังถาโถมตัวคุณมันกำลังจะจบสิ้นลงแล้วนะคะสิ่งเลวร้ายต่างๆในชีวิตกำลังจะจบสิ้นลงในเดือนนี้นะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ Major Arcana ขึ้นมาเป็นไพ่ Major ที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะเป็นไพ่ The Magician นะคะไพ่ The Moon แล้วก็ไพ่ Death ทำไมไม่ถึงบอกว่ามันดีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเริ่มต้นจากตำแหน่งแรกนะคะของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนาะได้เป็นไพ่ The Magician ค่ะตำแหน่งตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ The Magician นะคะเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ ตัวคุณนะคะกำลังวางแผนนะกำลังคิดว่า อยากจะนะคะเริ่มต้นเดือนนี้เป็นการเริ่มต้นเดือนนี้พฤษภาคมเนี่ยเป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะมีโปรเจกต์ต่างๆมากมายที่คุณอาจจะวางแผนไว้ตั้งนานแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้เริ่มสักทีก็มีโอกาสที่จะเริ่มในเดือนนี้นะคะมีโอกาสดีๆที่จะหยิบยื่นจะมีโอกาสดีๆหยิบยื่นมาให้คุณนะจะมีเขาเรียกว่า จะมีคนเข้ามานะคะให้ความช่วยเหลือนะคะจะมีคนเข้ามาให้คำปรึกษาจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นนะคะโอกาสดีๆให้นะคะให้คุณได้ก้าวไปข้างหน้าให้อนาคตของคุณได้สดใสนะคะให้คุณได้ลงมือเริ่มต้นชีวิตใหม่นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะมันเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการงานครอบครัวอุปสรรคต่างๆมันกำลังจะจบลงสิ่งเลวร้ายต่างๆในชีวิตคุณที่เคยเป็นมาแต่ในอดีตนะคะมันกำลังจะจบลงคุณกำลังจะผ่านพ้นวิกฤตกำลังจะผ่านพ้น อุปสรรคหรือว่าวิบากกรรมต่างๆนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากตัวตนของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวของการงานนะคะการงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกไพ่งานจริงๆที่ขึ้นมาที่เป็นไพ่ไม้เท้าขึ้นมา2ใบได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้ากับไพ่6ไม้เท้านะคะการงานของคุณนะสำหรับคนที่ว่างงานอยู่หรือว่าตกงานอยู่นะคะในอดีตที่ผ่านมาได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะคุณพยายามที่จะหาโอกาสให้กับตัวเองพยายามที่จะไปสมัครงานตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นที่ไหนก็ตามที่เขาเปิดรับสมัครงานนะคะคุณพยายามที่จะส่ง อีเมลส่งเรซูเม่นะคะหรือแม้กระทั่งไปด้วยตัวเองนะไม่ว่าจะใกล้จะไกลไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนตัวคุณก็พร้อมที่จะเขาเรียกว่าที่จะไปสมัครที่อยากจะได้งานนะคะเนาะแล้วก็ มีโอกาสนะคะที่ในเดือนพฤษภาคมนี้มีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่มีโอกาสที่จะได้ รับโอกาสใหม่ในการเริ่มต้นในการทำงานนั่นเองนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งมากอยู่ที่นี่มานานแล้วนะคะตำแหน่งเดิมทำมาแบบ3ปี4ปี5ปีก็ไม่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่พอไม่มีเงินเดือนขึ้นให้อีกนะรอคอยมานานค่ะเขาบอกว่าจะให้แต่ก็ไม่ได้สักทีอะไรประมาณนี้เนาะคุณเบื่อมากๆแล้วนะคะอยากจะ แทบอยากจะลาออกวันละ108รอบอะไรอย่างเงี้ยนะ มีโอกาสค่ะที่ตัวคุณจะ ได้งานใหม่ ถ้าว่าคุณเบื่องาน คนที่ทำงานประจำอยู่เนาะ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ มีโอกาสที่จะย้ายงานนะคะ ย้ายที่ทำงาน ย้ายองค์กร ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือว่าภาครัฐก็ตามนะคะ มีโอกาสที่จะโยกย้าย มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการ นะคะ เป็นเจ้านายตัวเองนะคะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ก็ตามนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เหมาะที่จะเขาเรียกว่าฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ ตัวคุณพยายาม เหนื่อยนะคะ แล้วก็หนัก คุณแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา อาจจะเพราะวิกฤตนะคะของโรคติดต่อด้วยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นวิกฤตทางเศรษฐกิจ อะไรก็ตามมันยากลำบากนะคะ แต่ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ มันจะเป็นเดือนใหม่ มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ขอให้คุณฮึดสู้อีกครั้งหนึ่ง สิ่งต่างๆที่มันไม่ดี สิ่งต่างๆที่มันติดขัดตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ภายในเดือนนี้มันจะค่อยๆคลี่คลาย จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ตัวคุณจะสามารถที่จะพยุงธุรกิจของคุณได้นะคะ มีโอกาสที่จะหาได้ลู่ทางใหม่ๆในการ ทำมาหาเงินนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นนายตัวเองนะคะ การงานไปแล้วการเงินค่ะ การเงินของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกไพ่เงินที่เป็นไพ่เหรียญเนี่ยขึ้นมาแค่ใบเดียวนะคะ ก็คือไพ่7เหรียญนะคะ เงินของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเงินที่รอคอยอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเขาเรียกว่าตกเบิกเงินโบนัสเงินค้างจ่ายเงินอะไรก็ตามนะมีโอกาสนะคะที่จะได้มีโอกาสที่จะได้นะแต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อยอาจจะเป็นในช่วงปลายเดือนปลายเดือนเลยนะคะก็มีโอกาสที่จะได้นะแต่ว่าอยากจะบอกว่า มันอาจจะได้ไม่เต็ม 100% แต่มันก็ได้แหละตามหน้าไพ่นะคะ ในเรื่องราวของการเงินให้ระมัดระวังนะคะระมัดระวังเนาะ เขาเรียกว่าใช้จ่ายเกินตัว เห็นไหมคะเด็กถือไม้เท้าเขามีความฝันที่ยิ่งใหญ่เขามีสิ่งที่อยากได้ที่เป็นแบบของใหญ่ของที่มีราคาอะไรประมาณนี้เนาะให้นะคะ ระมัดระวังเนาะการใช้จ่ายเกินตัวนะคะตัวคุณประมาณนี้แต่ว่าเราอยากได้ของที่ราคาแพงอยากราคาสูงอะไรประมาณนี้เนาะก็อยากจะให้นะคะเก็บเงินไปก่อนนะอย่าเพิ่งลงทุนอะไรนะคะตอนนี้ถ้าหากว่าคุณอยากจะลงทุนเพิ่มลงทุนในเรื่องราวของหุ้นอสังหาริมทรัพย์หรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นการลงทุนที่เอาเงินไปลงอะค่ะในเดือน พฤษภาคมนี้ยังไม่ใช่โอกาสที่ดีในการลงทุนเงินก้อนใหญ่นะคะให้ศึกษาความเสี่ยงศึกษารายละเอียดสิ่งที่คุณกำลังจะทำไปก่อนนะคะช่วงนี้เงินหายากเนาะไม่ใช่ช่วงนี้แหละทุกช่วงแหละนะเงินหายากนะคะก็ วางแผนการใช้เงินให้ดีนะคะ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วโชคลาภค่ะโชคลาภของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกโชคลาภนะคะโชคลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะเป็นลาภลอยอะไรประมาณนี้นะ ถามว่ามีโชคลาภไหมไม่อยากจะบอกว่าไม่ได้มีหน้าไพ่ของโชคลาภลาภลอยนะคะนะ ไม่ได้มีหน้าไพ่ของโชคลาภลาภลอยเลยนะคะก็หยุดการเสี่ยงโชคไว้ก่อนนะคะเอาเงินส่วนนั้นที่จะไปเสี่ยงโชคอะนะคะไปทำบุญเพื่อที่จะปรับดวงของคุณให้ดีขึ้นดีกว่าการทำบุญเสริมดวงค่ะ1นะคะทำบุญ เกี่ยวกับความเป็นความตายนะการบริจาคนะคะบริจาคผ้าห่อศพบริจาคโลงศพนะคะบริจาคให้กับโรงพยาบาลนะคะบริจาคให้กับเขาเรียกว่า อาจจะเป็นมูลนิธิต่างๆนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับความเป็นตายพวกนี้นะ เราอาจจะไม่ได้มีทรัพย์หรือว่ากำลังมากมายที่จะซื้อของเป็นของใหญ่ๆบริจาคให้แต่ว่าเราสามารถที่จะ บริจาคปัจจัยนะคะเล็กๆน้อยๆเนาะหรือนะคะการบริจาค ที่ให้กุศลให้บุญมากที่สุดแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินก็คือการบริจาคโลหิต จะดีมากๆแก้เคล็ดดีมากๆนะคะตรงนี้นะแก้ดวงดีมากๆการบริจาคโลหิตนะคะถ้าใครร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเนาะก็ลองดูนะคะช่วงนี้นะคะก็แต่ละโรงพยาบาลหรือว่าสภากาชาดไทยก็ตามนะคะก็ยังต้องการนะคะเลือดนะคะจาก คนที่มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์นะคะตรงนี้นะ การงานการเงินโชคลาภไปแล้วสุขภาพค่ะสุขภาพของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องราวของ ความคิดนะคะความเครียดนะคะวิตกกังวลนอนไม่หลับนะคะหวาดระแวงนะคะแล้วก็ฟุ้งซ่านคิดมากดาวนะคะ ระมัดระวังในเรื่องราวของสุขภาพประจำตัวนะคะออฟฟิศซินโดรมก็ดีนะคะหรือว่ากระดูกทับเส้นประสาทนะคะปวด ตั้งแต่ท้ายทอยนะคะบ่าไหล่ เอวหลังคอสะโพกนะคะบั้นท้ายลงไปถึง ขาเลยนะคะให้ระมัดระวังให้ดีนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาคุณทำงานหนักค่ะแล้วมันจะส่งผลต่อสุขภาพ ในปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะ สำหรับใครที่เดินทางบ่อยๆนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอุบัติเหตุการเดินทางด้วยช่วงนี้ก็อากาศแปรปรวนเนาะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกถนนลื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของการเดินทางด้วยนะคะ ทำบุญเสริมดวงอีกอย่างหนึ่งก็คือการสวดมนต์ไหว้พระนะคะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ แล้วก็กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เทวดาประจำตัวนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือนะคะ การสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิจะเป็นสิ่งที่สร้างบุญบารมีให้คุณ แล้วก็จะหนุนดวงให้คุณดีขึ้นนั่นเองนะคะ การงานการเงินสุขภาพ โชคลาภ การทำบุญเสริมดวงไปแล้ว ในเรื่องราวของความรักเดี๋ยวไมค์จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปนึงก็สามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะ แต่ตรงนี้ไมค์จะอ่านคร่าวๆให้ฟังก่อนเนาะสำหรับคนโสดนะคะ ที่โสดสนิทโสดไม่มีใครคุยเลย ถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับใครใหม่ๆหรือเปล่า มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาคนนั้นอาจจะไม่ใช่สเปคคุณ อาจจะไม่ได้ถูกใจคุณนะคะ ตรงนั้นเนาะ ถามว่าคุยได้ไหมก็คุยได้ค่ะ เป็นเพื่อนกันได้นะคะ แต่ว่ายังไม่แนะนำให้จริงจังอะไรนะคะ สำหรับคนที่โสดมีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไม่อยากจะบอกว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจนต่อไปมีไพ่เดอะมูนขึ้นมาชัดเจนนะคะ แล้วก็ไพ่สี่ถ้วยเนาะ คุณอาจจะอยากได้ความชัดเจน แต่ว่าเขาอาจจะให้ไม่ได้ หรือเขาอยากจะได้ความชัดเจนจากคุณ แต่เขาให้ไม่ได้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุยต่อไปเรื่อยๆได้ไหม ไม่รู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะเบื่อ แล้วก็มีโอกาสที่จะไม่คุยต่อนะคะ ในเดือนนี้นะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วนะคะ หรือแต่งงานแล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เป็นปัญหาจุกจิกใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ทำให้เราหงุดหงิดนะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจอะไรเงี้ย พูดอย่างทำอย่างนะคะ เถียงทัศนคติไม่ตรงกันนะคะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นความรู้สึกที่เบื่อเบื่อเซ็งๆมากกว่า แต่ตามหน้าไพ่นะคะ ไม่อยากจะให้ปรับจูนซึ่งกันและกันนะคะ พากันไป ทำบุญไหว้พระบ้างนะคะบางคนอยากจะบอกว่าช่วงโควิดนี้จะไปที่ไหนก็กลัวหมด ใช่ค่ะมันกลัวหมดก็จริง แต่ว่าถ้าว่าคุณไม่ออกจากบ้านเนี่ย ก็อาจจะทำกิจกรรมในบ้านก็ได้นะคะทำอาหารร่วมกันนะคะ กินข้าวด้วยกันนะคะ ดูหนังด้วยกันนะคะ หรือว่าชวนกันสวดมนต์ไหว้พระจะ ดีมากๆ จะทำให้ศีลของคนทั้งคู่เสมอกัน แล้วก็จะมีปัญหาอะไรมันก็จะคลี่คลายเบาลงนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้มาตลอดเนาะสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ